คนเราเกิดมา เหมือนภาชนะดิน ตอนอยู่ดื่มกิน สรรหาอาหาร ดำรงชีวิต พิชิตสังขารมาร ในเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ ก็จงคิด ว่าชีวิตของเรานี้ แท้ที่จริงแล้ว ไม่รู้กรรมเกณฑ์ ไม่รู้ว่านายเวรจะตามมาทวงคืน ดังนั้นการดำรงชีวิต อย่าอยู่อย่างหลง และมีอีกสิ่งหนึ่ง ซึ่ง ติดกับชีวิตเรามาคือความตาย ที่ดำรงในชีวิตของคนทุกคน สิ่งเหล่านี้เราเหมือนมองไม่เห็น แต่ทันทีที่เกิดมา จะติดตัวคู่เรามา เงา ติดตามตัวเราเมื่อไหร่ ความตายก็เป็นของคู่กับชีวิตเมื่อนั้น จงคิดพิจารณา คนเราเกิดมา เหมือนภาชนะดิน ตอนอยู่ดื่มกิน สรรหาอาหาร ดำรงชีวิต พิชิตสังขารมาร อยู่ยาอาหารอีกฐานบุญกรรม ตำแหน่งเล็กใหญ่ไพร่หรือผู้ดี ยากจนเศรษฐี หรือมีศักดิ์ต่ำ สุขสันหันษาหรือว่าระกำ อยู่ตึกสูงง้ำ หรือถ้ำพงไพร สุดท้ายทุกคนไม่พ้นหรอกหนา ต้องมรณาอย่าหลงสงสัย ถ้าสี่แพลงพลัดวิบัติกันไป ดินน้ำลมไฟ ไม่เป็นของตน เหลือแต่ชั่วดี ที่ติดตามไป ดี ส่งผลให้ได้รับมรรคผล ชั่วที่ตัวทำตามย่ำยีตน หลีกหนีให้พ้น ทุกตัวคนแล